สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ นักเรียนก็คงจะเห็นว่าการลบนะคะ เราเรียนมาหลายรูปแบบมาก การลบแบบออกแบบเปรียบเทียบ แบบกรอบ10เอ่ยแบบอะไรอีกนะ หรือว่าการลบแบบที่มีการนำมาทำโจทย์ปัญหานะคะ การลบมีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างมากที่ทำให้เราเกิดการลบแล้วก็สามารถเข้าใจได้นะคะ ทีนี้ค่ะ การลบของเราในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ จากภาพนักเรียนก็จะเห็นว่าเราจะมีภาพอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะมีภาพดาวอยู่นะคะ เป็นดาวกี่ดวงนะถ้าสังเกตแล้ว ข้างกล่องบอกว่าในกล่องนี้มีดาวทั้งหมด 9 ดวงใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีดาว 9 ดวง พอมีดาว 9 ดวงแล้ว เอ๊ะเราเห็นเฉพาะดาวสีอะไรคะ เราเห็นเฉพาะดาวสีฟ้านะคะ สีฟ้ากี่ดวงคะ 1 2 3 4 5 6 เราเห็นดาวสีฟ้านะคะ 6 ดวง ทีนี้เรามาดูในกรอบค่ะ ในกรอบข้างล่างจะมี 1 2 3 กรอบ เขาจะให้เราดูว่าประโยคไหนจากภาพนี้เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรนะคะ เรามาดูค่ะ บรรทัดแรกเขียนว่า เป็นดาวสีฟ้า 6 ดวงนะคะปอเอกนอเป็นดออาวอดาวสออีสีฟออาฟ้าไม่โทฟ้า เป็นดาวสีฟ้า 6 ดออวงดวง 6 ดวงนะคะ พอเป็นดาวสีฟ้า 6 ดวง บรรทัดที่ 2 บอกว่าปอเอกนอเป็นดออาวอดาว เป็นดาวสีชอมอชมพูกี่ดวง เป็นดาวสีชมพูกี่ดวงนะคะ บรรทัดข้างล่างสุดบอกว่า มีดาวทั้งหมด 9 ดวงนะคะ มีดาวทั้งหมด 9 ดวง ดูบรรทัดแรกนะคะ บอกว่าเป็นดาวสีฟ้า 6 ดวง บรรทัดที่ 2 บอกว่าเป็นดาวสีชมพูกี่ดวง บรรทัดที่ 3 มีดาวทั้งหมดกี่ดวงนะคะเอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียงกันเรียงประโยค 1 2 3 นี้เหมือนกับเรียงคำเป็นประโยคนะคะ นักเรียนคิดว่าควรจะใช้ประโยคไหนเริ่มต้นขึ้นก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคแรกต้องเป็นสิ่งที่โจทย์บอกก่อน และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ มี ดาวทั้งหมดกี่ดวงนะคะละค่ะ มีดาวทั้งหมดกี่ดวงเป็นหมายเลข1นะคะ เป็นหมายเลข1นะคะ ต่อมามีดาวทั้งหมด9ดวงนะคะ เป็นประโยคที่1เป็นสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมาประโยคไหนคะ เป็นประโยคไหนต่อคะ ประโยคไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่2ต้องเป็นดาวสีฟ้า6ดวงเป็น ข้อ2นะคะ เป็นหมายเลข2หมายเลข1คือมีดาวทั้งหมด9ดวง หมายเลข2คือเป็นดาวสีฟ้า6ดวง หมายเลข1และ2เป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ3เป็นสิ่งที่โจทย์ถามข้อไหนล่ะคะนักเรียนที่เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเป็นดาวสีชมพูกี่ดวงนั่นเองนะคะ เราก็เขียนเป็นหมายเลข3นะคะ เขียนเป็นหมายเลข3นะคะ ทีนี้จาก1 2 3เราสามารถเขียนเป็นโจทย์ปัญหาจากภาพได้ว่า มีดาวทั้งหมด9ดวงนะคะ จากข้อ1นะคะ เป็นดาวสีฟ้า6ดวง ในข้อ2นะคะ เป็นดาวสีชมพูกี่ดวงนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรานี่ข้อ1นะคะ ข้อ2และข้อ3ของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ มาดูกันในหน้าต่อไปค่ะ นักเรียนดูค่ะ นักเรียนดูนะคะ ในภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ นักเรียนเห็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลตในกล่องนี้มีกี่ชิ้นคะนักเรียน ช็อกโกแลตในกล่องนี้มีทั้งหมด ดูข้างกล่องนะคะ มีทั้งหมด6ชิ้น แต่ที่เราเห็นเนี่ย ช็อกโกแลตรูปหมี ช็อกโกแลตรูปหมีกี่ชิ้นคะ 1 2 3 4 เท่านั้นเอง แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะคะ มาดูในแต่ละข้อกัน ข้อข้างบนข้อที่1บอกว่าปอเอะนอเป็นอยู่ในภาษาพาทีบทที่2ไม่ใช่ อยู่ในบทที่3หรือ4นั่นเองนะคะ เป็นปอเอะนอเป็นช็อกโกแลตรออูปอรูป เป็นช็อกโกแลตรูปหอมออีหมี เป็นช็อกโกแลตรูปหมี4ชิ้นนะคะ ข้างบนบอกว่าเป็นช็อกโกแลตรูปหมี4ชิ้น ต่อมาค่ะ ข้อข้างล่าง ข้อตรงกลาง มีช็อกโกแลตทออะงอทางไม่โททั้งหอมอโอดอหมด มีช็อกโกแลตทั้งหมด6ชิ้น นะคะ ข้อข้างล่างสุดบอกว่า เป็นช็อกโกแลตรูปกระต่ายกี่ชิ้นนะคะทีนี้เราจะมาวิเคราะห์นะคะจะมาวิเคราะห์ว่า อันไหนคือส่วนที่โจทย์บอกนักเรียนจำได้ไหมคะส่วนที่โจทย์บอกเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้าประโยคและสิ่งที่โจทย์ถามอยู่ท้ายๆประโยคนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันค่ะว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่1นะ เด็กว่าข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มีช็อกโกแลตทั้งหมด6ชิ้นเป็นข้อที่1นะคะเราต้องบอกว่ามีช็อกโกแลตทั้งหมดกี่ชิ้นก่อนนะคะจากนั้นข้อที่2ล่ะ ข้อไหนคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักข้อ1เป็นสิ่งที่โจทย์บอกข้อ2ก็ต้องเป็นสิ่งที่โจทย์บอกกันนะคะ ข้อ2ค่ะเป็นช็อกโกแลตรูปหมี4ชิ้นนะคะ ข้อ1ข้อ2เป็นสิ่งที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามก็คือแทน เป็นช็อกโกแลตรูปกระต่ายกี่ชิ้นนะคะทีนี้ข้อ1ข้อ2เป็นสิ่งที่โจทย์บอกข้อ3เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเราก็มาเรียบเรียงเขียนเป็นประโยคข้างล่างนะคะ มีช็อกโกแลตทั้งหมด6ชิ้นเป็นช็อกโกแลตรูปหมี4ชิ้นเป็นช็อกโกแลต รูปกระต่าย กี่ชิ้นนั่นเองนะคะไม่ยากนะคะต่อมาค่ะทีนี้เราเรียนไปแล้วเราจะมาดูการบ้านภาระงานของวันนี้กันให้นักเรียนหยิบ หนังสือแบบ ฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะจากนั้นเราจะมาลองเขียนค่ะทั้งหมดการบ้านนี้มี3หน้านะคะเด็กๆนะคะเอาละค่ะข้อ1ก็บอกว่าเขียน1 2 3เพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบและเติมคำตอบ ง่ายๆมากค่ะ นักเรียนดูภาพนักเรียนคิดว่าประโยคที่1 2 3ควรเป็นประโยคไหนเช่น มีลูกบอล8ลูกต่อมาค่ะหอรอเอือเหลือเหลือลูกบอลกี่ลูก ต่อมาค่ะนักเรียนนำไปเล่น3ลูกนะคะนักเรียนคิดว่าอันไหนเป็นหมายเลข1คะ ช่วยกันคิดพร้อมคุณครูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ต้องมีลูกบอล8ลูกก่อนใช่ไหมคะเป็นหมายเลข1ใช่ไหมคะต่อมาที่2อันไหนคะลูก อันที่2คือนักเรียนนำไปเล่น3ลูกนะคะนักเรียนนำไปเล่น3ลูก แล้วก็อันที่3เหลือลูกบอลกี่ลูกนะคะนักเรียนเขียนหมายเลขเสร็จแล้วจากนั้นให้นักเรียนส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขอะไรนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปสิ่งที่โจทย์บอกก็คือจะอยู่ในลำดับที่1นะคะและ นักเรียนเขียนเครื่องหมายจุลภาคนะคะ1และ2นะคะ ส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลข 3 นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในหน้านี้เอามาดูหน้าต่อไปกันนะคะ หน้าต่อไปค่ะดูหน้าต่อไปของเรา เขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนเห็นไหมคะ ข้อที่ 1 มีภาพเป็นภาพของอะไรคะใช่ค่ะ เป็นภาพของข้าวโพดนะคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ฝักนะคะ ก็บอกว่า มีข้าว พอโอดอโพด มีข้าวโพดทั้งหมดเป็นคำที่เราเรียนอยู่เสมอ มีข้าวโพด ทั้งหมด 6 ฝัก ขายไป 4 ฝัก นักเรียนเขียนจุด สิ่งที่โจทย์ถามว่าอะไรคะ เหลือข้าวโพดกี่ฝัก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดูหน้าต่อไปค่ะ อ่านเขียนโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาจากรูปนะคะ จากภาพช็อกโกแลตเมื่อกี้8เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะอันนี้มี 8 ชิ้นนะคะ มี 8 ชิ้นนะคะ 8 ชิ้น ก็บอกว่าเป็นแบบกลม 4 ชิ้น ต่อมามีโดนัททั้งหมด 8 ชิ้น แล้วก็เป็นแบบเกลียวกี่ชิ้น ให้นักเรียนเรียงแต่ไม่ต้องเขียนตัวเลข ให้เขียนลงไปในโจทย์ปัญหาตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนก็จะเรียงว่า มีโดนัททั้งหมด 8 ชิ้น เป็นแบบกลม 4 ชิ้น ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมาสิ่งที่โจทย์ถามคือเป็นแบบเกลียวกี่ชิ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นการบ้านมีทั้งหมด 3 หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ